สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้เป็นวันอังคารที่ 14 มีนาคมนะคะมาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันเสาร์แล้วก็วันศุกร์เนี่ยพูดได้เลยนะคะโดยภาพรวมของวันนี้ถือว่าดีนะการงานนะไม่มีปัญหาอะไรนะคะยังไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วก็การเงินนะก็ยังหมุนได้ดีอยู่ค่ะแถมยังมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องต่างๆด้วยนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันนี้คืออุบัติเหตุจากของร้อนนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับของร้อนไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนเป็นพวกฟืนไฟต่างๆต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะ สำหรับดวงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันพุธแล้วก็วันอังคารวันนี้ค่ะถ้าพูดถึงงานนะบอกได้เลยค่ะว่าปังมากๆเลยทีเดียวแล้วเรื่องของโชคลาภเนี่ยยังมีให้เราได้ลุ้นได้อีกการเงินที่ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าหากคุณสับเพร่าคุณไม่รอบคอบ การเงินเนี่ยมันจะตกหล่นเสียหายนะคะหรืออาจจะทำให้ข้าวของเนี่ยเสียหายได้เรียกว่าต้องจ่ายเงินแบบที่มันไม่ควรจะเสียเลยนะคะอันนี้ระมัดระวังไว้สักนิดนึงสีมงคลวันนี้นะคะจะเป็นสีน้ำเงินชมพูสีแดงแล้วก็สีม่วงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะถ้าเราจะสักการะบูชาเนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของโชคลาภกับการเงินนะคะพระแม่ลักษมีแล้วก็องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณแต่ถ้าเราต้องการเสริมดวงในเรื่องของการงานค่ะก็ให้ขอพรกับองค์พระปิยมหาราชแล้วก็หลวงพ่อโสธร เครื่องประดับเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้นะคะให้ใช้หยกค่ะเพชรหรือเครื่องเงินก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะสวมใส่ติดตัวไว้ค่ะจะเรียกสิ่งดีๆนะคะจะเรียกโชคลาภให้กับเรา คนที่เกิดในวันนี้นะหรือเกิดในช่วงเดือนมีนาของสัปดาห์นี้ค่ะเวลาเราจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยให้ทำเกี่ยวกับการสร้างถาวรวัตถุจะเป็นโบสถ์เป็นวิหารเป็นการสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลได้หมดเลยอานิสงส์ตรงนี้ค่ะจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสุขนะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆแล้วข้อสำคัญอยู่อย่างมั่นคงด้วยนะคะในส่วนของอาหารนะคะจะใส่บาตรนะคะทำบุญเลี้ยงพระถวายสังฆทานเนี่ยต้องมีอาหารทะเลนะจะเป็นกุ้งหอยปูปลาได้หมดเลยเพราะตรงนี้ค่ะจะเป็นเคล็ดนะชีวิตเราเนี่ยจะมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะแล้วก็จะมีความราบรื่น เอาละค่ะเราจะมาดูกันนะว่าตัวเลขเมื่อวานเนี่ยที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 641 แล้วก็ 38 รอบนี้เลข 1 ค่ะเข้ามาในหลักหน่วยบนแล้วก็ยังเข้ามา2ตัวล่างตรงๆนะคะของชุดจับคู่ก็คือเลข 41 ส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 375 แล้วก็ 88 รอบนี้ตัวเน้นเลข 3 เข้ามาในหลักร้อยบนค่ะก็เป็นของสายวิ่งกันไปนะส่วนในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 392 แล้วก็ 96 รอบนี้ตัวเน้นเลข 6 เข้ามาในหลักหน่วยล่างค่ะแล้วก็ยังเข้ามานะคะของเลขชุดวินด้วยนะคะเข้ามา2ตัวล่างคือเลข 96 นั่นเอง มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันอังคารที่ 14 มีนาค่ะ รอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 9 เลข 3 เลข 1 เลข 5 เลข 7 เน้นไปที่เลข 9 กับเลข 3 ชุดจับคู่ 90 92 94 96 98 03 23 43 63 83 ส่วนในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 6 เลข 2 เลข 1 เลข 0 เลข 8 เน้นไปที่เลข 6 กับเลข 2 ชุดจับคู่ 61 63 64 65 69 12 32 42 52 92 แล้วในรอบ 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 8 เลข 3 เลข 0 เลข 4 เลข 7 เน้นไปที่เลข 8 กับเลข 3 ชุดจับคู่ 81 82 85 86 89 13 23 53 63 93 ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันอังคารเลยนะคะ ทุกท่านอาจารย์รักษ์บอกเสมอนะหมั่นทำบุญนะคะหมั่นปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็หมั่นให้ทานโดยเฉพาะการให้ทานเนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภมาให้กับเรานะคะเวลาเรามีปัญหาติดขัดอะไรก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเราด้วยเช่นกันพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ